และคราวนี้พี่นิวก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าหญิงนะ ในขณะที่เพื่อนเรานั้นอาจจะคิดว่าเราเป็นคนบ้าหรือเปล่านะ
Go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm chess, what's happening next?
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรานะคะก็จะมาแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงกันนะคะ ก็จะบอกว่าในเกม Roblox อ่ะมันก็ได้มีการอัปเดตชุดนู่นนี่นั่นมามากมายนะคะ และนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่สวยมาก มันคือชุดเจ้าหญิงนะคะ มันออกแนวชุดเจ้าหญิงนะคะ ไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมาแต่งเป็นเจ้าหญิงนะคะแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะไปทำภารกิจในเมือง Brookhaven โดยการปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงเข้าไปใน map บ้านกันนะคะ เอาแหละมาซื้อกันก่อนนะ150 Robux นะคะ150 Robux จัดไปเลยนะคะ ซื้อเป็นลอดนะคะ แล้วเราก็มาที่หน้า Avatar Editor นะคะ แน่นอนค่ะ ในการที่จะแต่งตัวนะคะ เป็นเจ้าหญิงนะ เราต้องมาทำการเปลี่ยนรูปร่าง ให้มันเป็นรูปร่างแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ รูปร่างที่พี่นิวใช้ประจำอ่ะ ไม่เชื่อเราลองใส่ดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ สมมุตินะเราลองใส่ชุดเจ้าหญิงที่เราซื้อเมื่อกี้เนี่ยเลยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มันดูไม่สวยนะ มันดูแบบดูเตี้ยนะคะ แล้วก็ดูแบบดูตันๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ รูปร่างมันไม่ให้นะ เราก็เลยจำเป็นต้องเอาเป็นอวตารอีกแบบหนึ่งนะคะ ใส่เข้ามาแล้วนะคะ โอ้โห ดูดี บอกแล้วว่าใส่เข้ามาแล้วมันดูดีเลยนะคะ ดูดีกว่ารูปร่างเมื่อกี้นี้เยอะเลย เดี๋ยวเรานะลองเข้าไปแต่งผมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องประดับใน map Brookhaven กันดีกว่าค่ะ โอ้ว้าวทุกคนมันดูสวยมากเลยนะคะ ดูดีมากๆเลยนะทีเดียวนะดูสิ ว้าว ดูดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเปลี่ยนทรงผมดีกว่านะคะอ่ะขอเข้ามาเปลี่ยนที่ร้านทำผมเลยแล้วกันนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เอาแหละเดี๋ยวมาเปลี่ยนทรงผมก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ทรงผมมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาทรงไหนดีทุกคน โอ้โห ทรงนี้มันก็ดูไม่เหมาะกับชุดนะโอ้จะบอกว่าทรงลูลี่คือสวยเลยนะนี่คือทรงผมลูลี่นะคะสวยทุกคน เข้ากับหน้ามากเลยอะดูเป็นเจ้าหญิงนะคะ เดี๋ยวนะนี่มันเกม Roblox ปะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าใช้รูปร่างนี้เหมือนมันไม่ใช่เกม Roblox เลยอะเอาทรงผมนี้แล้วกันนะ เป็นทรงผมของลูลี่นะคะ สวยสวยสวยเข้ากับหน้ามาก ส่วนหน้าตานะคะ เราจะไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะ เราใช้หน้าตามันเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูพวกเครื่องประดับมีมงกุฎด้วยเป็นเจ้าหญิงโอ้โห มีมงกุฎแบบนี้นะคะ เหมาะเลยนะคะ เหมือนเจ้าหญิงเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็เมื่อกี้พี่นิวไปหามานะไอ้ที่เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นมงกุฎที่เราใส่อยู่ตอนนี้นะ ทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมไม่ลบเสื้อตรงนี้ออกไปนะคะ ก็เพราะว่าเสื้อตรงนี้มันลบไม่ได้นะ มันติดมากับตัวอวตารนี้นะคะ ไม่สามารถลบเสื้อออกได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวละครนั้นดูโป๊จนเกินไปนะคะ อันนี้เป็นการ save ของทางเกม Roblox อะโอเค แล้วก็แต่งเป็นเจ้าหญิงประมาณนี้นะคะ ดูสวยสง่าอย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะคะ เอาแหละภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ ไปทำการบอกเพื่อนๆว่าเราเป็นเจ้าหญิงนะคะ มา เดี๋ยวเรามา ดูคนแรกกันนะคะ คนนี้กำลังกระโดดน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันว่าถ้าเกิดเราบอกเขาว่าเราเป็นเจ้าหญิงเดี๋ยวนะเขาดำมาตรงเราด้วยอ้าวเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวโอ้ตัวดำทั้งตัวเลยเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเราขอคุยกับเขาหน่อยนะคะเดี๋ยวอันนี้ผีหรือคนเนี่ยเอาดีๆทักทายจ้าทักทายจ้า ทักทายหน่อยจ้ารู้สึกว่าตอนนี้นะคะเขากำลังทำการเปลี่ยนเสื้อนะคะนี่ค่ะแล้วก็ใส่หน้าตาเข้ามานะอันนี้คือคนตัวดำๆเมื่อกี้นี้นะที่เราเจอนะคะอ๋อแล้วเขาก็แต่งเป็น <laughs> เดี๋ยวเธอจะไปไหนเราขอคุยกับเธอหน่อยได้ไหมแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะเขาก็เปลี่ยนใส่ทรงผมนะดูดีขึ้นมาแล้วตอนนี้นะคะเขาก็หายไปแล้วนะเหมือนกับว่าเขาก็คงไม่อยากคุยกับเรานะ <laughs> โอเคไปหาเหยื่อรายต่อไปเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้นะคะน่าจะมีคนอยู่นะเพราะว่ามีรถจอดอยู่หน้าบ้านนะคะนะกดติ๊งต่องนะจ๊ะเอ๊มีคนอยู่ไหมอ่ะมีคนอยู่ไหม มีคนอยู่หรือเปล่า โอ้ยเฮ้ยนี่เธอมีคนอยู่หรือเปล่า นะไม่มีคนอยู่เหรอเอ้ยเดี๋ยวนะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาสวัสดีจ้าเธออ้าวเดินผ่านทะลุตัวเราไปเลยนะอ๋อพเอ้ยโดดเข้าบ้านได้ด้วยโอเคโดดเข้าบ้านแล้วกันนะคะเอานี่ไงมีคนอยู่ด้วยนะคะมีคนอยู่ตรงนี้นะอะไรเนี่ยโอ้หน้าตาก็ไม่รับแขกแล้วนะคะแล้วคราวนี้นะคะเจ้าหญิงแบบเราก็ทำการทักทายเขาไปนะคะสวัสดีจ้าเฮ้ยอยู่เปล่าโอ้โหเดี๋ยวแล้วคราวนี้นะพี่นิวก็บอกกับเพื่อนไปว่าเราเป็นเจ้าหญิงนะ I'm princess นะนิ่งนะคะนิ่งนิ่งนะทุกคนนะนะอุ้ยโอ้ผู้ชายคนนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวแล้วอะไรเนี่ยไปอยู่ในตรงพุ่มไม้ <laughs> พี่นิวว่าเพื่อนคนนี้นะไม่น่าจะอยู่หน้าจอแน่ๆเลยอาจจะไปเข้าห้องน้ำฮะอะไร I don't know ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้นะคะ สรุปนะคะเพื่อนเราไม่รู้นะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนไม่รู้อะไรโอเค ไปดีกว่านะคะอ่ะแล้วเราก็มาเจอใครมาเจอเด็กขอทานคนหนึ่งนะกำลังวิ่งวิ่งไปไหนสวัสดีจ้าเดี๋ยวหน้าเธอเป็นอะไรอ่ะหน้าเธอบาดเจ็บเหรออะไรอ่ะ no stop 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 อะไรหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้อะไรบอกใครบอกใครให้หยุดเขาอุ้มเด็กขอทานไปแล้วนะคะนู่นค่ะเขาบอกว่าให้เด็กขอทานหยุดนะคะไม่ได้บอกให้เจ้าหญิงแบบเราหยุด เราไม่มีความหมายเลยนะคะมาที่บ้านหลังนี้นะเขากำลังเพิ่งสร้างบ้านเลยนะคะโอ้โหแต่งตัวดูรวยมากเลย <laughs> ใส่แว่นใส่แว่นไม่พอใส่ตุ้มหูด้วยนะแล้วก็มีกระเป๋านะคะกระเป๋า <laughs> ดูรวยมากอย่าแบแล้วนะอย่าแบแล้วนะเราแค่เป็นเจ้าหญิงที่หลงทางมาเราเป็นเจ้าหญิงที่หลงทางมานะเธออย่าแบเรานะสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีจ้าเพื่อนจ๋าเพื่อนดูรวยมากเลยนะดูตุ้มหูเพื่อนก็รู้แล้วว่าเพื่อนรวยอ๋อเพื่อนมีโน้ตบุ๊กด้วยนะคะแจมโบ๊ะเป็นไงโอ้โห รวยไม่ไหวรวยไม่ไหวขอนั่งด้วยนะพอนั่งปุ๊บกระโปรงเดี๋ยวนะกระโปรง <laughs> พอนั่งปุ๊บทำไมกระโปรงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ รู้สึกว่าเพื่อนจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่นะคะ คือโอเคเพื่อนไปชั้นสองไปชั้นสองนะไป เดี๋ยวเรานำมานะ อันนี้บ้านใครกันแน่เนี่ย <laughs> อันนี้คือบ้านเพื่อนเรานะคะ เราก็พยายามจะอยากทักทายพูดคุยกับเพื่อนนะคะ แต่ดูแล้วเพื่อนก็ไม่ค่อยจะสนใจเราเท่าไหร่อะแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าหญิงนะ ในขณะที่เพื่อนเรานั้นอาจจะคิดว่าเราเป็นคนบ้าหรือเปล่านะคะ <laughs> เพื่อนเราบอกว่าสุดยอด แต่ว่าฉันไม่ได้ถาม <laughs> เนี่ย เพื่อนเราบอกว่าสุดยอด แต่ว่าฉันไม่ได้ถามนะคะ โอ้โห เพื่อนทำไมเพื่อนดูแบบว่า ดูตอบคำถามโหดร้ายกับเราขนาดนั้นเนี่ยแล้วเพื่อนก็ล็อกบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนะเป็นไง เราไม่สามารถเข้าบ้านเพื่อนได้แล้ว มาดูบ้านหลังนี้กันนะคะ อะไรเนี่ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอะไรเนี่ยโอ้โหตำรวจหนุ่มสุดหล่อสวัสดีจ้าโอ้ตำรวจหล่อมากเลยตำรวจหล่อมากเลยอ่ะเดี๋ยวทำไมบ้านเธอมีรถคันนี้หลายคันจังเลยล่ะ นี่เธอขายรถปะเนี่ย เดี๋ยวดูสินั่นอ้าวนั่น มีหลายคันมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขอเอาไปส่งอีกคันหนึ่งนะทำไมเอารถออกมาไม่ได้มาแล้วนะคะ โอเคไปจ้ะเดี๋ยวเราต้องขับดิเราต้องขับ นี่มันรถเรา <laughs> ขับแทนเรียบร้อยนะคะตอนนี้นะคะมี5คันแล้วนะคะอู้ยังเจ๋งอ่ะเพื่อนทำได้ไงอ่ะ แล้วคราวนี้เราก็บอกกับเพื่อนไปว่าอู้สุดยอดเลยเธอ มันคูลมากเลยอ่ะมันคูลจริงๆเลยอ่ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย บ้านหลังนึงมีรถคันสีม่วงแบบนี้5คัน มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวเราขอทักทายตำรวจหนุ่มสุดหล่อคนนี้ก่อนนะเอ๊ะเขาทักทายตอบด้วยนะว่าเฮ้ย แล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่าฉันนะเป็นเจ้าหญิงแหละ I'm princess นะคะ Pretty One เขาบอกว่าเรานะคะ น่ารักมากๆเลย น่ารักที่หนึ่งเลยโอ้โหปากหวานด้วยนะเนี่ย แล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่บอกว่าฉันน่ารัก แล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรมันแน่นอนอยู่แล้วที่เธอน่ารัก แน่ปากหวานจริงๆเลยอะนานๆทีตั้งแต่เข้ามานี่เพิ่งมีคนคุยกับเราคนแรกเนี่ย <laughs> มาที่โรงแรมบ้างนะคะ แอบเห็นนะว่ามีคนอยู่ว่า แอบเห็นนะ นี่คือหน้าเจ้าของอุ้ยมาแล้วนะคะนี่คือหน้าเจ้าของอ่ะฮะหน้าเจ้าของตรงปกมากเลยนะคะเนี่ยมาถึงก็อะไรเนี่ย ให้เราขี่หลังเลยนะคะ คือจะบอกว่าตลกขาตัวเองมากๆเลยนะคะอ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงเธอขี่เรามาไว้ในนี้ทำไมอ่ะแล้วคราวนี้นะพี่นิวก็ทักทายเขาไปแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเธอ อ้าวเรียบร้อยนะคะอะไรกันเนี่ยเราแค่สวัสดีอะไรล่ะเราแค่สวัสดีทักทายนะคะจะบอกว่าชุดเจ้าหญิงก็หายชุดเจ้าหญิงหายไม่พอนะคะนี่กลับมาเป็นอะไรเนี่ยตัวเตี้ยเลยนะคะเนี่ยดูไม่สมส่วนเลยนะคะตอนนี้นะคะเราเอารถออกมาแล้วนะคะให้สมกับเป็นเจ้าหญิงหน่อยแล้วกันนะแล้วก็กลับมาที่โรงแรมอุ๊ยคนนี้ที่แบรนด์เรานี่นาจำได้เลยคนนี้ที่แบรนด์เรานะคะนี่เป็นไงฉันมีรถหรูโอโถมานั่งรถเราด้วยแน่จริงเธอก็อย่าแบนเราดินี่พอรู้เป็นเรากระโดดลงจากรถเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะมีคนอยู่ฟ้าบเข้ามาเลยนะคะกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่เลยเหมือนกับว่าเขากำลังตั้งใจพิมพ์คอมมากๆเลยนะคะอ๋อกำลังเล่นเกม Roblox อยู่ <laughs> เอ้เราก็นึกว่าทำงานนะกำลังสมัครเกม Roblox อยู่นะฮะเป็นยังไงเจ๋งเลยปะล่ะนี่เธอฉันเป็นเจ้าหญิงแหละ I'm princess hello เธอ อยู่ปะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าตั้งหน้าตั้งตาเล่นคอมดูสินะเออนะฉันเป็นเจ้าหญิงแล้วนะแล้วเหมือนกับว่าเพื่อนเราก็ไม่สนใจนะเพื่อนเราก็กลับไปนอนที่เตียงนะคะหลังจากที่เล่นเกม Roblox เสร็จแล้วอ้าวก็แล้วค่ะวันนี้นะภารกิจการเป็นเจ้าหญิงของเรานะคะดูไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะคะให้คาดเดาเลยนะคะว่าคนในเกม Roblox นะคะยังไม่ค่อยชื่นชอบรูปร่างแบบนี้เท่าไหร่นะเออนะเอาหวัดดีจ้าอุ้ยเดี๋ยว <laughs> แต่งหน้าสวยมากเลยอะนะแต่งชุดก็สวยนะเธออุ้ยเพื่อนเราบอกว่าอะไรอะ cute dress นะคะชุดน่ารักอุ้ยมีคนชมแล้วหนึ่งอุ้ยมีคนชมแล้วนะคะเพื่อนเราบอกว่า you look good โอ้ยเธอดูดีมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแหมกำลังจะปิดคลิปแล้วเชียวนะคะมีคนมาแบบว่าชมตอนปิดคลิปนะคะแล้วคุณนิวก็บอกว่าโอ้ thank you อ้าวแล้วเพื่อนเราก็หายไปแล้วนะคะหายไปเลยมาเพื่อชมแท้ๆนะคะมาชมปุ๊บหายปั๊บเลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะก็นึกว่าจะไม่ค่อยสำเร็จแล้วแต่ว่าพอจะปิดคลิปเนี่ยมีคนมาชมว่าแต่งตัวดีดูดีก็โอเคนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บแล้วเธอมานั่งอะไรบนหลังรถเราอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราพาเธอซิ่งแล้วกันนะอันนี้คือรถพระราชวังแห่งเจ้าหญิงนะอ้าวเธอไม่มาด้วยกันเหรออ้าวมาด้วยกันสิมาด้วยกันอ้าวเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยว <laughs> ไอ้เราก็นึกว่าจะมีคนมานั่งรถกับเราเราก็จะเป็นเจ้าหญิงที่เปล่าเปลี่ยวหัวใจต่อไปโอ้ยขับดีๆสิ ไปดีกว่าไม่มีใครอยากอยู่กับเราหรอกนะ
Cause I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new